ไปค่ะ ไปทำความสะอาดกันค่ะทำความสะอาดบ้านกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ได้น้ำยามาแล้ว ไปเอาไม้กวาดบนบ้านนะคะ นี่ค่ะ จะพาไปทำความสะอาดบ้าน ต้อนรับลูกค้าค่ะ วันนี้ลูกค้าจะเข้านะคะ น้ำยาค่ะ ปรับผ้า ไม่ใช่ปรับผ้าค่ะ น้ำยา ฉีด น้ำหอม ไม่ใช่น้ำยา ไปดู นี่ค่ะ บ้าน ลืมเอากุญแจมาป่ะเนี่ย โอเค เข้ามาแล้วนะคะ เราจะมาทำความสะอาด อันนี้วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ภายใน บริเวณห้องโถงนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ โต๊ะพูล แล้วภายในนี้อันนี้ไม้นะคะ ก็จะมี ทีวี 55 นิ้ว โซฟา ห้องโถงมีแอร์นะคะ ฝากบอกลูกค้าที่ จะมาพักที่พักกายวิลล่านครนายกนะคะ มีแอร์ทุกห้องค่ะ ห้องโถงก็มีแอร์นะคะ มีทุกห้อง มีแอร์ทุกห้องเลย ทั้งหมดมี 5 ตัว ในบ้านหลังนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด 5 ตัว เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาในห้องโถงของ พักกายวิลล่าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมี วิวออกมองออกไปดูข้างนอกได้เลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ มองออกไปเห็นสระว่ายน้ำ เนี่ย เห็นสระว่ายน้ำ ภายในห้องก็จะมีตู้เย็นนะคะ ภายในห้องโถงมีตู้เย็น มีกระติกน้ำร้อน เนี่ย มีชุดกาแฟ มีโต๊ะ พูลนะคะ อันนี้คือโต๊ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดลูกค้ายังไม่เข้า ก็จะคลุมผ้าไว้ก่อนนะคะ พอป้องกันฝุ่นด้วย แต่พื้นสะอาดค่ะ ทำความสะอาดไว้เรียบร้อย แต่วันนี้ที่จะเข้ามาก็คือจะมาเก็บกวาด บางทีมันมี จิ้งจกมันเข้ามาก็จะมากวาดฝุ่นกวาดอะไรออกนะคะ แล้วก็ภายในห้องโถงของพักกายวิลล่าก็จะมี ป้ายติดไว้ในเรื่องการที่แบบเวลาเช็คอินเช็คเอาท์หรือข้อปฏิบัติในการใช้โต๊ะพูลนะคะ แล้วก็มีการห้ามเคลื่อนย้ายสิ่งของภายในนี้นะคะ แล้วก็มี สำคัญก็จะเป็นตัวห้ามสูบบุหรี่นะคะ ถ้าเกิดกรณีฝ่าฝืนเนี่ยค่ะจะมีโทษปรับนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จากจะ ขอความกรุณากับลูกค้าที่มาพักนะคะเวลาเข้ามาแล้วรบกวน รีวิวให้กับคุณลุงหน่อยนะคะคุณลุงที่เฝ้าบ้านนะคะ เพื่อที่คุณลุงจะได้ทำงานต่อนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอรีวิวที่ ดีๆหน่อยนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ภายในห้องก็จะมี โต๊ะพูลแจ้งไปแล้วเมื่อกี้ มีไม้5อันนะคะ ไม้แล้วก็จะมีตัวกากบาท1มีไม้4นะคะแล้วก็จะมี ในโซนนี้ก็จะเป็นตัวทีวีนะคะทีวีจะ55นิ้วนะคะ มีโต๊ะกลางมีโซฟานี่ค่ะ โซฟานะคะ แล้วก็จะ มีเครื่องเสียง ชุดเครื่องเสียงเนี่ยค่ะก็จะมีลำโพงบอส2ตัวนะคะมี Wi-Fi มีวิธีการใช้เครื่องเสียงแต่ถ้าเกิดกรณีใช้ไม่ได้ยังไงก็จะมี เบอร์ขอความช่วยเหลือในการที่จะแบบ มาเปิดเครื่องเสียงให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีป้ายเตือนบอกไว้อะไรประมาณนี้นะคะส่วนรหัส Wi-Fi ก็จะมีติดไว้ในนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ Wi-Fi ของพักกายนะคะอันนี้คือจะเป็นตัวรหัสนะคะส่วนตัวนี้ก็คือจะตัวขอรบกวนลูกค้าที่เข้ามาพักรีวิวให้กับทางคุณลุงที่เฝ้าบ้านให้หน่อยนะคะเพื่อที่คุณลุงจะได้ทำงานต่อขอบคุณค่ะ เราจะมาทำความสะอาดห้องแรกกันนะคะ นี่ค่ะ เปิดประตูเข้าไปก่อนนี่อุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ อุปกรณ์ทำความกวาดเฉยๆเพราะว่าทำความสะอาดไปแล้วนะคะภายในห้องก็จะมี เตียง3ฟุต1นะคะนี่ค่ะห้องแรกนะคะจะมีเตียง3ฟุต1 1แล้วก็จะมีขนาด5ฟุต2เตียงนะคะอันนี้คือจะนอนห้องนี้จะนอนได้ทั้งหมด5ท่านนะคะอันนี้1นะคะแล้วก็1เตียงนี้2เตียงนี้2ทั้งหมดจะได้5ท่านนะคะ เนี่ยค่ะภายในห้องนอนห้องแรกนะคะแล้วก็จะมีแอร์ คือห้องนอนของพักกายวิลล่ารวมทั้งห้องโถงนะคะจะมีแอร์ทุกห้องค่ะมีแอร์ทุกห้องแล้วก็จะมีเป็นห้องน้ำ นี่ค่ะห้องน้ำ มี ชักโครกอย่างล้างมือนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น เนี่ยค่ะ อันนี้สำหรับห้องแรกนะคะ นอนได้ทั้งหมด 5 ท่านแบบไม่ต้องเสริมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปห้องต่อไปขอบคุณค่ะ ค่ะ เราจะมาดูห้องที่2นะคะ มาทำความสะอาดห้องที่2ที่จะเป็นจะประตูกระจกอย่างนี้นะคะ จะเลื่อนไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะซึ่งห้องที่2กับห้องที่3จะอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าห้องที่3จะอยู่ข้างบน ขึ้นไปตรงโน้นเดี๋ยวค่อยดูนะคะ อันนี้ห้องที่2ก็จะมีเตียง5ฟุต2เตียงนอนได้4ท่านนะคะ นี่ค่ะ นอนได้4ท่าน นี่ค่ะ จะมี2เตียงนะคะ นี่ค่ะ มี2เตียง เตียงละ2ท่านค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำนี่ค่ะ ห้องน้ำก็จะมีเหมือนกัน มีชักโครก มีชักโครก แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือห้องนอนที่2นะคะ ส่วนเดี๋ยวจะพาขึ้นไปห้องที่3นะคะ ห้องที่3ก็จะขึ้นมาข้างบน อย่างนี้ค่ะ จะเป็นชั้นลอยขึ้นมาเลยเนี่ยค่ะ ห้องที่3จะมีที่นอนเดี่ยวนะคะ3ที่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมี1 2 3มี3ที่นะคะ ข้างบนคือนอนได้3ท่าน ส่วนห้องข้างล่างคือนอนได้4ท่าน เนี่ยค่ะ อันนี้คือห้องนอนที่3เนี่ย จะมีที่นอนเดี่ยว3ท่านนะคะ ส่วนข้างนอก วิวออกไปข้างนอก มองไปเห็นสันเขื่อนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอน2กับห้องนอน3จะอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราไปดูก่อน นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ห้องนอน2ห้องนอน3คือขึ้นไป นี่ค่ะ ก็จะมีห้องนี้ก็คือจะได้7ท่านค่ะ นะคะ อันนี้คือพักกายวิลล่า ห้องนอน2กับ3ค่ะค่ะ เรามาดูห้องที่4กันนะคะ ห้องพักกายวิลล่านครนายกนี่ค่ะ นี่ห้องนอนที่4นะคะ ห้องนอนที่4เรามาทำความสะอาดกันนะคะ ห้องนอนที่4ก็จะมีเตียง5ฟุต1แล้วก็3ฟุตครึ่ง1นะคะ อันนี้ก็นอนได้3ท่านค่ะ ห้องนี้ก็มีแอร์นะคะ นี่ค่ะ พักกายวิลล่านครนายกบ้านพูลวิลล่ารองรับได้15ท่านนะคะ คือห้องแรกรับไป5ห้องที่2กับห้องที่3คือ7แล้วก็ห้องที่4ห้องนี้คือ3นะคะ มีแอร์ทุกห้องค่ะ มีแอร์ทุกห้องนะคะ เปิดคือเข้ามาก็คือเย็นเปิดเย็นได้เลยค่ะ มีแอร์ทุกห้องค่ะ ห้องนี้มี3นอนได้3ท่านเนี่ยค่ะ มี2เตียงนะคะ2ฟุต3ฟุตครึ่งกับ5ฟุตค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศภายนอกก็จะมองออกไปตรงนี้ได้ มองเห็นสระว่ายน้ำ นี่ค่ะ ข้างนอกเนี่ยค่ะ โอเคนะคะนี่ค่ะในห้องที่4พักกายวิลล่าค่ะ พักกายวิลล่านครนายกค่ะเรามาดู สระว่ายน้ำกันนะคะนี่ค่ะ สระว่ายน้ำตอนนี้เปิดรันเครื่อง นี่ค่ะ อันนี้คือโซนสระว่ายน้ำโซนที่ ปิ้งย่างนะคะก็จะมี คุณเป็ดม่วง นะคะ อันนี้คือโซนปิ้งย่างของพักกายวิลล่านะคะนี่ค่ะ กับหลังคาตัวนี้เนี่ยค่ะเปิดได้นะคะ เปิดออกได้ถ้าฝนไม่ตกก็สามารถที่จะเปิดเลื่อนมาได้นะคะตัวโต๊ะตัวนี้ก็จะรองรับได้ ไม่เกิน20ท่านนะคะแล้วก็มีโซนที่เป็น เตาปิ้งย่างมีถังน้ำแข็งนะคะแล้วเราจะมาฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำ นี่ค่ะคือห้องน้ำ นี่ค่ะอันนี้ก็คือห้องน้ำ แล้วจะมีข้างหลังอีกห้องหนึ่งนะคะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัว สิงอ่างล้างจาน นี่ค่ะ มีเตาแก๊ส ถังขยะนะคะแล้วก็ ส่วนในนี้ก็จะเป็นที่เก็บถ้วยอุปกรณ์ทำครัวทั้งหมด ก็จะอยู่ในนี้ค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ทำครัวทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะคะนี่ค่ะพักกายวิลล่าค่ะ ส่วนรายละเอียด ก็จะมีแจ้งไว้ ที่ผนังอยู่แล้วนะคะ มีอะไรจำนวนเท่าไหร่ถ้าไม่ทำความสะอาดจะมีค่าบริการเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีติดไว้ในนี้หมดเลยและนี่คือพักกายวิลล่านครนายกสวัสดีค่ะ ค่ะและนี่คือพักกายวิลล่านครนายกนะคะพักกายวิลล่านครนายก บ้านพูลวิลล่าพักได้15ท่าน ก็แนะนำไปทุกห้องแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ กายวิลล่าและวันนี้ สวัสดีค่ะ